หนึ่งวิธีสร้างลูกอารมณ์ดีไม่ให้โมโหร้ายนะครับ
อ่ะก่อนอื่นเนี่ยแวะถามก่อนเลยนะคะว่าเวลาที่คุณไปทำงานเนี่ยไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยคุณอยากอยู่กับเพื่อนอารมณ์ดี หรือเพื่อนอารมณ์ร้ายคะหรือว่าไปที่ทำงานเนี่ยอยากจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายที่เขาอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียคะอยากเจอคนแบบไหน หรือถ้าตอนนี้คุณพ่อดูอยู่นะคะ อยากตื่นมาเจอภรรยาอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียคะทีนี้ค่ะทุกคนลูกก็เช่นกันค่ะคุณว่าลูกตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขาอยากเจอนางยักษ์หรือนางฟ้าคะ คุณว่าลูกเนี่ยอยากจะอยู่กับใครแล้วทำไมเวลาเพื่อนเนี่ยนะมาชวนเล่นเนี่ยวิ่งเยี่ยโอ้โหฟังเขาเหลือเกินไปตามหาเขาเหลือเกินเอแล้วทำไมเราสั่ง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 แล้วเขาไม่ฟังเราสักทีเลยนะคะอ่ะลูกก็เลือกเป็นเนาะนะคะคุณไปสังเกตลูกนะเขาจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะเขาจะอารมณ์ดีมากกว่าอารมณ์เสียเขาจะอารมณ์เสียตอนที่คุณไปขัดเขานี่แหละค่ะเพราะคุณคิดว่าลูกอะอยากอยู่กับแม่นางฟ้าแม่อารมณ์ดีนะคะคุณเราเนี่ยต้องตัดสินใจเลยครูแพทจะให้คุณทำแล้วมันเป็นความลับที่ครูแพทสอนนักเรียนในเวิร์กช็อป Take Action นะมันจะมีหนึ่งความลับที่ครูบอกเขาคือตื่นเช้ามาเนี่ยเด้งดึงขึ้นมาเลยนะคะก่อนจะอ้าปากบ่นสามีอ้าปากสั่งลูกนะคะตั้งจิตไว้เลยว่าเช้านี้เอาแค่เช้านี้ก่อนก็ได้อะเช้านี้ฉันจะเป็นแม่อารมณ์ดี เช้านี้ฉันจะยิ้มให้สามียิ้มให้ลูกก่อนเลยเมื่อไหร่ที่คุณตั้งใจตั้งจิตบอกสมองเขาไปร่างกายอะค่ะรอยยิ้มคุณนะคะมันจะทำตามที่คุณบอกพอคุณอารมณ์ดีอะค่ะลูกเขาก็จะเรียนรู้ในการอารมณ์ดีในตอนเช้าจากคุณคือพออารมณ์ดีเจอกันตอนเช้าเนี่ยวันทั้งวันอะมันจะง่ายขึ้น พอคุณไม่อารมณ์เสียใส่เขา เขาจะไม่อารมณ์เสียใส่คุณอาจจะมีบางช่วงในระหว่างวันแต่มันลดลงลดลงลดลงนี่แหละเป็นหนึ่งในวิธีแก้การโมโหร้ายของลูกหรืออยากให้ลูกอารมณ์ดีคุณต้องอารมณ์ดีก่อนคุณต้องตั้งใจฟังเหมือนง่ายนะเอาไปทำให้ได้อย่างน้อยต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดวันในตอนเช้าครูแพทรับประกันเลยว่าลูกจะมาบอกว่าว้าวนางยักษ์หายไปทำไมนางฟ้ามาทุกวันเลย happy จังเลยนะคะเอาไปลองทำไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ครูแพทสอนอยู่ในเวิร์กช็อป Take Action และเป็นข้อมูลที่ได้มาจากนักจิตวิญญาณระดับโลกค่ะสำหรับใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะสามารถกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจครูแพทภัทรวดีเชี่ยวชาญการเลี้ยงเด็กได้นะคะสวัสดีค่ะ